กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับ จากพี่น้องชาวไทยชาวเชื้อสายยุโรปนะครับ ทุกคนก็วันนี้มาพบกับเกม Buffalo King Megaways นะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไปเปิดประเดิมที่ไม้60,000ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าเราแบบ เอาไงดีไม้60,000แล้วกันนะครับ ทุกคนไม้60,000ไม่รู้นะเกมมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับ ทุกคนก็อันนี้ผมลองไปกดเกมหนึ่งมานะครับ เสียไปเลยนะครับ ก็ชิวๆที่นิวยอร์กพกทุนนะครับพกทุนมา160,000ไอ้เชี่ยผมเอาสุดจัด เอ้า เฮ้ย มาดอกแรกก็12,000เปิดประเดิมไปที่สวย เปิดประเดิมด้วยสวยนะน้องนะ ก็ Buffalo King นะครับมันจะแตกร้อยแตกล้านหรือเปล่า แล้วมันต้องเล่นยังไงผมก็ไม่รู้ไงทุกคน มันต้องเล่นยังไงผมยังไม่รู้เลย แต่หน้าเกมมันน่าเล่นอยู่นะ ไอ้นี่สวยน้องสวยสวย อ๋อสงสัยมันต้องมีคูณเหรอต้องเก็บคูณเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ก็คือว่าถ้ามันจะได้ใช่ไหมสมมุติ3ตัวแล้วมันต้องมีคูณอย่างนี้ด้วย ถ้ามีคูณอย่างนี้มันก็จะคูณ3เข้าไป ถูกปะ บับ น่าจะใช่ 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 มันเนี่ย ถ้าไหลเราก็เก็บคูณไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะมาบวกทีนึง ถูกปะ ถูก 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 โอเค โอเค ผมเริ่มเข้าใจมันแล้ว ผมเริ่มเข้าใจแล้ว แต่มันจะแจกผมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารุ่นกันอีกทีนะครับ เด้อ ก็ชิวๆที่นิวยอร์กไม้60,000ผมจะได้หรือเปล่า จะแตกร้อยแตกล้านไหม หรือว่าผมต้องไปเคลียร์กับมันในช่องสำรองหรือว่ายังไงนะครับ ก็ต้องไปรุ่นแล้วนะ แม่ง พกทุนมาเยอะๆเนี่ย น่าเสียเยอะ ทุกคนเอ้ยสวยคูณ4พกทุนมาเยอะๆเนี่ยผมโคตรโคตรกลัวเสีย เอาจริงนะ โคตรกลัวเสีย ผมไม่รู้ทำไมวะ เมื่อวานก็เท่าไหร่170,000 170,000ภายในแบบว่า3ไม้ 3ไม้หมด ไอ้เชี่ย เล่นยังไง3ไม้หมด 170,000โอ้โหน้อง โอ้โห เอา ควายวิ่งผ่านอีก โอ้ยน้อง อย่าล้อหลอกพี่เถอะ ขอร้อง 42,000ไหม ไป 42,000ผมต้องมีกำไรสักไม้แหละนะทุกคน ไหลชิวงี้อีกแล้วไหลชิวงี้อีกแล้วทุกคน ไอ้เช่า เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นะครับแต่ผมเพิ่มเสียงให้นะ มันได้เท่านี้ว่ะหรือว่าผมต้องไปเพิ่มข้างนอกว่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ฟังแค่นี้แต่ผมฟังเปิดเพลงให้เพลงแดนนะ เพลงแดนแต่ เกมนี้มันจะไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนคือว่า มันอุ๊ยเชี่ยใครบอกไม่ดีคือว่าเวลาเนี่ยเวลาคูณมันลงปุ๊บคูณมันจะไม่อยู่อ่ะสวยไหนคูณมันจะแบบไม่คูณไม่ค้างไว้อ่ะเข้าใจไหมถ้าคูณค้างไว้นะครับจะดีมากเลยแต่คราวนี้คูณมันไม่ค้างอ่ะมันไม่ได้เก็บคูณอ่ะ คือคูณมันต้องมาใหม่ต้องได้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยดีตรงนี้เนี่ยแหละทุกคนไม่งั้นก็แบบจับจับจับหลายเด้ออ่ะจริงเนี่ยถ้ามันเก็บคูณไปเรื่อยๆนะครับยังไงผมก็แตกร้อยแตกล้านนะแต่ก็ <laughs> อย่างว่านะครับทุกคนอย่างว่านะมีได้ต้องมีเสียให้เขาบ้างนะครับ ถ้าเราอาจจะได้อย่างเดียวนะครับมันก็ ยากหน่อยนะครับ ทุกคนต้องคิดอย่างนี้นะครับต้องคิดตามผมนะก็คือว่า ตอนแรกเราต้องรู้จักคำว่าเสียก่อนเข้าใจปะ ตอนแรกเราต้องรู้จักคำว่าเสีย หลังๆเราต้องรู้จักคำว่าได้อาจารย์ทุกคนมันต้องแผนนี้เว้ยก็คือแบบว่า เราค่อยไปได้อะเราค่อยไปได้ทีหลังอ่ะ werewolf รอวันหอนนะครับจ้าทุกคน werewolf รอวันหอนน่ะ เวลาผมเสียใช่ทุกคนสังเกตนะครับ อย่างล่าสุดเลยผมเสีย200,000ก่อนใช่ปะผมเสีย200,000แต่ผมได้มาเท่าไหร่900,000ไอ้เชี่ย บวกเท่าไหร่ บวกเป็น10เท่าทุกคน บวกเกือบ10เท่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไม้90,000ไป 96,000ไป พูดพร่ำทำเพลงเยอะมาแล้วลีลาเยอะเกินอ่ะอุ้ยเชี่ยมาโบนัสมาโคตรเยอะ อุ้ยเซนเซก้าเลยเหรอเชี่ยดอกเดียวเซนเซก้า โบนัสแม่งมาเยอะเชี่ย เฮ้ย ไม้เดียวคืนทุนผมบอกแล้วต้องรู้จักคำว่าเสียก่อนไอ้เชี่ยมาโคตรดี ไม้เดียวคืนกำไร มาดีจัดมาดีจัด22ไม้อะทุกคนไอ้เชี่ย พูดพร่ำทำเพลงเยอะหรือว่าเกมนี้อาจจะแบบว่าต้องเสียเยอะๆหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับใครที่ได้แบบผมนะก็คือว่าโชคดีมากนะครับแต่ก็ <laughs> อย่างว่านะครับไม้นี้ได้นะครับแต่ไม้อื่นก็เสียตอนนี้ผมยังต้องตามทุนอีกนะครับต้องตามทุนอีกตั้ง60,000ทุกคนผมแม่งไหลชิวจัดไอ้เชี่ย โหโรงเรียนจีนว่ะ คูณไม่ลง ตัวไม่เข้าไอ้เชี่ยเข้าแก๊ปแม่งเข้าแก๊ปแม่งเข้าแก๊ปของแท้ว่ะทุกคน โอ้โหไอ้เชี่ย อะไรจะมาวะ โอ้โห จับหลายเด้อจับหลายเด้อ ยังตามทุนอีก50,000ผมต้องตามทุนอีก50,000นะครับ โอ้ ตามทุนอีก50,000ไอเชี่ยไกลอยู่แอบไกลอยู่10ต่อสวยน้องคูณต้องลงแล้ว สวยน้อง โอ้โหเฮ้ย สวยน้อง โอเคจ้าบจ้าบถือว่าจ้าบอยู่ ตามทุนอีก40,000เว้ยตามทุนอีก40,000 werewolf เรามันหอนแถวแรกโอ้ น้อง ไม่เป็นไรไม้นี้นะครับผมก็ได้กำไรนะไม้นี้นะก็คือแบบว่าผมไม่ต้องหวังเลยเปิดประเดิมมา22ไม้คือแบบว่าเซนเซชั่นเลยโคตรจ้าบไอ้เชี่ย แม่งมา22ไม้อ่ะเวอร์เกินอ่ะแม่งมาแบบโคตรเวอร์อ่ะไอ้เชี่ย มาแบบเวอร์จัด แม่งเข้าแก๊ปว่ะเอาจริงนะทุกคนเข้าแก๊ปจัดคือแบบว่ามันมาน้อยมากเลยอ่ะถ้าเทียบกับไม้ธรรมดาคือมันมาน้อยนะครับคือแบบว่า มันเข้ามาไม่กี่ไม้อ่ะ ซ้ำเราต้องซ้ำนะครับ120,000 120,000เราซ้ำไม้120,000ใช้สูตรเดิมใช้สูตรเดิมจากเกมอื่นไป โอ้โหเชี่ย4ตัวเห็นป่ะปกติมันจะมา4ตัวเมื่อกี้มาประมาณ 5-6 ตัว เชี่ย มาประมาณ 5-6 ตัว อุ้ย ยังไงนะครับยังไงน้องโอ้โห werewolf จะรอวันหอนหรือเปล่า รอวันหอนของแท้ว่ะทุกคน ของแท้เลยว่ะ ของแท้ว่ะโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนว่ะ เสียวว่าไม้120,000เนี่ยคือแบบว่าผมเสียวที่ต้องไปตามที่จะต้องไปตาม ตามเงินน่ะในช่องสำรองอ่ะต้องเติมไปเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยไอ้เชี่ย แอบเสียวอยู่แต่ขอเหอะได้ประมาณ 90,000 ก็ยังดีนะครับแต่มันจะให้ผมไหมต้องมาลุ้นกันนะครับ จะเรียบร้อยของแท้หรือว่ายังไงนะครับโอ้โหน้อง อุ้ย โอเคแต่ไม่ให้ 90,000 จริง เดี๋ยวมันให้ 90,000 จริง รอดูเลยของแท้เลยอ่ะของแท้เลยอ่ะ ยังไงน้อง 48,000 แล้ว นี่อ่ะอ๋อคูณมันก็เหมือน Y เนี่ยผมเริ่มดูแล้วอุ้ยคูณมันก็เหมือน Y ทุกคนดูดิคูณมันเหมือน Y นะครับถ้าได้คูณอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางตัว Q นะก็ มันก็จะเป็น Y ให้แล้วก็มีคูณด้วยผมเริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจเกมแล้ว แต่เกมหน้าเจอกันผมบอกแค่นี้แหละ เกมในช่องสำรองเจอกันโอ้โหเชี่ยโบนัสลงมา2ตัวขาดตัวเดียวมั้ง น่าจะขาดตัวเดียวนะครับโบนัสถ้าโบนัสลงมาอีกตัวน่าจะบวกเพิ่มนะครับ เห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ Q ไม่มีแถว3แต่มันบวกได้เห็นป่ะ อย่างเงี้ยแหละทุกคนก็ค่อยๆศึกษาเกมกันไปนะครับก็ ใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เปิดใจในเกมอื่นนะครับ ก็ลองเปิดใจดูนะครับ ทุกคนผมรู้สึกว่าทุกคนต้องเปิดใจนะครับ ทุกคนต้องเปิดใจกับเกมอื่นบ้างนะครับ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ไม่ติดอยู่ในค่าย PG มากเกินไปนะครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนเอาแต่หวังในค่าย PG นะครับ แต่ก็ไม่ได้มาหวังในค่าย PP เกมใหม่นะครับ ไม่ได้เกมใหม่หรอก ในค่ายอื่นที่เราไม่เคยเล่นนะ เข้าใจไหมทุกคน อู้ เรียบร้อยโรงเรียนจีนในเชื่อ 60,000 ไอ้สัส คือเราไม่ได้เปิดใจในค่ายอื่นนะเข้าใจไหม ไม่งั้นมันก็แบบว่า ถ้าทุกคนไม่เปิดใจเงี้ย ทุกคนก็จะไม่รู้ว่าเกมใหม่หน้าเกมมันจะเป็นยังไงอะ คือเราต้องเปิดใจนะครับ เปิดใจในการแบบว่ารับเกมใหม่บ้างนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมเบื่อ PG แล้ว เอาจริงๆนะที่ผมมาเล่นค่ายอื่นนะครับ ผมเบื่อ PG แล้วหน้าเกมมันก็เหมือนเดิม เกมมันก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยเปิดใจนะครับ เปิดใจมาลองเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ เปิดใจมาเล่นค่ายอื่นบ้าง เผื่อผมจะแตกร้อยแตกล้าน ถึงผมจะไม่แตกร้อยแตกล้านนะครับ แต่ผมก็ยังมีคอนเทนต์เพื่อให้ทุกคนดูนะครับ หน้าเกมมันจะได้ไม่เบื่อ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทุกคนอยากให้ผมไปตะลุยเกมไหนบอกผมได้เลยนะในค่าย PP นะครับ เดี๋ยวผมไปตะลุยให้นะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรเบ็ดเท่าไหร่นะครับ หรือว่าแต่ผมขออย่างเดียวขอซื้ออะ ขอเกมที่มันมีซื้ออะ ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากไหลนอกอะ ไม่อยากไหลนอก PP เลย ความรู้สึกมันบอกว่ามันไม่เหมือน PG เข้าใจป่ะที่มันจะดูง่ายๆอะ แต่คือแบบว่า PP นี่ผมต้องไปหาเวลาใหม่ แล้วเวลามันเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้ไง ผมต้องไปศึกษามันอีกเยอะเลยทุกคนเข้าใจไหม ก็คือเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ก็อยากให้เป็นเกมที่ซื้อมากกว่านะ เป็นเกมที่ซื้อมากกว่า คือซื้อมันไม่ต้องดูเวลา คือมันดูที่เบ็ด หรือว่า มันคือเอาง่ายๆมันไม่ต้องดูเวลา มันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ อุ้ยเชี่ย มาบวกเยอะ มาบวกเยอะ วู้ คุณหกฝุ่นโอ โอเค โอเค ช่องสำรองก็ใช้ทุนนี้แหละ ช่องสำรองเนี่ยผมใช้ทุนนี้ต่อนะครับ ไอ้เชี่ย ดอกเดียวเข้าฟรี ก็ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ ใครที่อยากเล่นตามนะ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปหากดหาตามกันได้นะครับ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะครับ ถอนขั้นต่ำ100นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเจอในช่องสำรองนะครับ ช่องสำรองของผมก็ซ่อมเซียนปั่นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันได้ในช่องนั้นนะครับ ทุกคนว่าผมจะไปจบที่เท่าไหร่ หรือว่าผมจะเสียยอนซองเงี้ยหรือเปล่านะครับ ก็ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ